ครับสวัสดีครับ วันนี้เลิกงานยามดีครับที่8 กุมภาพันธ์และถือว่าเราได้เลิกขุดพันธุ์ไผ่รวกหวานครับชุดจองมัดจำปี67-68ครับครับไปเลยครับ
ให้น้ำไผ่บงหวานนอกฤดูไปด้วยครับ
ครับวันนี้ก็เป็นโซนไผ่รวกหวานครับไผ่ที่มีความพิเศษคือหน่อรสชาติหวานครับเวลาต้มเวลาเผาเนี่ยหน่อจะหอมหวานเหมือนข้าวโพดต้มข้าวโพดปิ้งครับวันนี้ก็ วันแรกครับของการขุดพันธุ์ไผ่รวกหวานครับก็ทีมงานเดิมครับทีมงานของช่างแดงและคุณนิ่มครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะตัดลำก่อนนะครับ เพื่อให้ง่ายในการขุดครับ
ตัดแต่งลำแล้วก็ขุดครับเนี่ยครับช่างแดงขุดครับน้องออฟครับแล้วก็ตัดแต่งเง่าครับ แช่น้ำครับ แล้วก็ฝังในโลงอบครับ การฝังอบก็เป็นการเร่งการเจริญเติบโตครับ